สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของหลอดไฟ แอล อี ดี อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะ H เอช สี่ นะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวเนี้ยหลายๆคนบอกว่าใส่ไปแล้วมันประหยัดไฟมากกว่าเดิมมันกินไฟน้อยกว่าเดิมเอ๊ะมันจริงไหมนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำการทดสอบดูนะครับไปคำนวณนะครับหาอัตราการกินกระแสไฟนะครับทุกท่านเอาเป็นว่าคำนวณแบบลวกๆนะเรียนมาลืมหมดแล้วคืนอาจารย์หมดแล้วนะเดี๋ยวคำนวณดูนะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึงหลอดไฟ แอล อี ดี ที่เราไปดูตามโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับทุกท่านนะอ่ามันจะมีนะครับถามว่าถ้าอยากซื้อนะครับเราควรจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ มันจะมีสีเหลืองนะครับสีเหลืองที่ออกเป็นเหลืองทองเลย นะครับ กับตัวนี้ที่เราซื้อมามันจะเป็นขาวอมเหลืองก็คือสีปกตินะครับในส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอันนั้นก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหลอดไฟนะครับที่เรานะครับนำสั่งซื้อเข้ามานะครับวันนี้นะครับมีหลายๆคนสงสัยนะครับโอ้ฝนตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะครับอ่าเสียงมันรบกวนนะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับอ่าปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับทีนี้นะครับหลอดไฟเนี่ยหลายๆคนบอกว่า ใช้หลอด แอล อี ดี มันจะประหยัดไฟมากกว่าเดิมเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะครับทุกท่านหลายๆคนก็บอกว่า อ่ามันแค่ไม่กี่วัตต์เองนะครับทุกท่านหารู้ไหมว่านะครับไอสินค้าตัวเดียวกันอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในสินค้าตัวเดียวกันเนี่ย นะครับสิบบริษัทสิบล้านที่สั่งเข้ามาขาย ให้ข้อมูลคุณมาไม่ครบนะให้ข้อมูลคุณมาไม่ครบสักอันเลยสักบริษัทเลยนะแต่เราไปค้นหาไปเราไปเจออยู่ร้านหนึ่งที่เขาให้ข้อมูลครบนะครับอ่าอย่างเช่นหลอดไฟตัวนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่า เขาบอกงี้นะ สามสิบหก คูณสองเท่ากับเจ็ดสิบสองวัตต์นะหลอดไฟหลอดนี้นะครับเจ็ดสิบสองวัตต์นะครับอ่าหลอดไฟหลอดนี้เจ็ดสิบสองวัตต์นะอ้าวแล้วมันเป็นสามสิบหกคูณสองได้อย่างไรอ้าวเดี๋ยวเราจะต่อให้ทุกท่านได้ดูทุกท่านจะได้เข้าใจว่าสามสิบหกคูณสองนะครับมันเป็นอย่างไรมันถึงจะเท่ากับเจ็ดสิบสองได้นะครับทุกท่านนะ อันดับแรกเลยนะครับทุกท่านให้ทุกท่านสังเกตดูตรงหลอดไฟนะหลอดไฟมันจะมีแถวบน กับแถวล่างนะเห็นไหมมันจะมีสองแถวนะครับสองแถวตรงนี้นะครับอ่าสองแถวตรงนี้ฝั่งด้านบนเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะฝั่งด้านบนแบ่งเป็นสองส่วนฝั่งด้านล่างแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนั่นหมายความว่าการเปิดไฟหนึ่งครั้งการเปิดไฟหนึ่งครั้งมันจะติดทั้งบนและก็ล่างนะมันจะติดทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับนั่นหมายความว่ามันติดครั้งแรกเนี่ย ข้างนี้สามสิบหกข้างนี้สามสิบหกรวมเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ ยังไม่รวมว่าพัดลมกินกระแสไฟเข้าไปเท่าไหร่อีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้มันเป็นบางยี่ห้อ แต่ละยี่ห้ออาจจะอ่ามีความแตกต่างกัน อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราได้แบบนี้เข้ามานะครับ สังเกตดูดีๆนะ เราจะให้ท่านดูนะ เห็นไหม ไฟมันติดทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้มันก็ติดนะครับเนี่ยเห็นไหม ด้านนี้มันก็ติดนะครับ อ่า ด้านนี้มันก็ติดเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม อ่า มันติดพร้อมกันแต่ว่ามันติดทีละครึ่งไง ติดครึ่งล่างนะครับ กับติดครึ่งบนก็ไฟสูงไฟต่ำนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ติดอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย นะครับ อ่า มันก็จะติดแบบนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยติดสองสองฝั่งเลย นะครับทุกท่าน แต่ว่ามันไม่ได้ติดทั้งหมดไง มันติดทีละครึ่ง นะครับ ครึ่งละสามสิบหกบวกสามสิบหกไง ก็ฝั่งนี้มันก็แบ่งครึ่งไง อ่า แบ่งครึ่งเป็นไฟสูงไฟต่ำไง ฝั่งนี้ก็แบ่งครึ่งเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับทุกท่านนะ อ่า อันนี้ให้เราเข้าใจตามนี้ทีนี้นะครับ เรามาคำนวณกระแสนะครับ เรามาคำนวณกระแสกันดูนะครับ จากสูตรมั่วๆที่เราเคยเรียนมา <laughs> สูตรนะครับ ถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยนะครับ สูตรมันมีอยู่ว่า A A นะครับ A นะ ให้เป็น A นะ เท่ากับ อ่า ขีดเส้นเลย อ่า อะไรข้างบน วัตต์ W ตัวนี้เป็นหารนะ หาร อ่า หาร หารอะไร หารโวลต์นะครับ อ่า ดังนั้น อ่า เราจะได้ A นะครับ สูตรก็คือ A เห็นไหม เท่ากับ อ่า เมื่อกี้บอกไป เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม เจ็ดสิบสอง หารด้วย สิบสอง โวลต์ เอาละครับ เสียงฝนซาลงแล้ว เดี๋ยวเรามาเขียนใหม่นะครับทุกท่านนะ อ่า สูตรก็คือ A นะครับ A เท่ากับนะครับ A เท่ากับ อ่า วัตต์นะครับ วัตต์นะครับ หารด้วยโวลต์นะครับ อ่า หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดนี้ หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดนี้นะครับ อ่า หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดนี้นะ อ่า เขาบอกว่า สามสิบหก คูณ สามสิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม อ่า มันก็จะเป็นสูตรนะครับ A เท่ากับ นะครับ A เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง หารด้วยนะครับ หารด้วย หารด้วย สิบสอง นะครับ หารด้วย สิบสอง นะครับ อ่า ผลลัพธ์มันจะได้ประมาณ อ่า หก หก แอมป์กว่าๆนะครับ ทุกท่านนะ อ่า ได้ประมาณ หก แอมป์กว่าๆนะ ได้ประมาณ หก แอมป์ กว่าๆนะครับ อ่า นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จะกินกระแส มากกว่าหลอดเดิมนะ มากกว่าหลอดเดิม ถ้าเป็นมอไซค์ของเรานะ ถ้าเป็นมอไซค์มันจะกินมากกว่าเดิม เพราะว่าของเดิม ของเดิมมันอยู่ที่ สามสิบ ห้า สามสิบห้า มันก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณสามโวลต์นะครับทุกท่านเห็นไหมนะครับนี่ก็คืออัตอัตราการกินกระแสไฟนั่นหมายความว่าถ้าคุณเอา แอล อี ดี มาใส่ปั๊บ นะครับมันไม่ได้กินแค่ว่า มันไม่ใช่โวลต์นะเป็นแอมป์นะครับ ตรงนี้เป็นแอมป์นะครับอ่าตรงนี้เป็นแอมป์นะขออภัยนะเห็นไหมล่ะเขียนผิดแล้ว นะมันไม่ได้กินแค่หกแอมป์นะครับนี่เรายังไม่ได้คำนวณไอ้พัดลมตัวนี้เข้าไปอีกถูกไหม ถ้าเราคำนวณพัดลมตัวนี้เข้าไปนะครับ ถ้าเราคำนวณตัวพัดลมตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะกินกระแสเพิ่มเข้าไปอีกอาจจะเป็นสักเจ็ดแอมป์ก็ได้นะครับแต่ว่าระบบของตัวรถเราทุกวันนี้คำนวณมาให้เราแค่สามแอมป์ สามจุดห้า แอมป์แค่นั้นเองนะดังนั้นนะครับการที่เราไปใส่หลอด แอล อี ดี นะครับวัตต์ที่สูงกว่าก็ย่อมต้องสว่างกว่า วัตต์ที่สูงกว่าย่อมต้องกินกระแสไฟกว่า นั่นหมายความว่าระบบชาร์จของคุณจะมีปัญหาตามหลังมานั่นเองนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีข้อสงสัยนะเราก็พยายามหาให้แล้วว่าไฟ แอล อี ดี ถ้าเขาเขียนว่าสามสิบหกนะครับก็คือสามสิบหกคูณสองเท่ากับเจ็ดสิบสองนะครับแล้วเอามาหารด้วยสิบสองก็คือสิบสองโวลต์มันจะได้เป็นหกแอมป์นะครับอ่าในขณะที่หลอดไฟแบบเดิม ในขณะที่หลอดไฟแบบเดิมเนี่ยแบบเดิมติดรถเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบห้าทับสามสิบห้าก็คือ อ่าไฟหน้าอ่าไฟสูงสามสิบห้าวัตต์ไฟต่ำสามสิบห้าวัตต์นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันกินทีละสามสิบห้าไงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกินทีละเจ็ดสิบสองไงนะครับมันกินเท่าตัวนะครับก็เอาไปพิจารณาเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่าที่ตรงนี้เป็นแอมนะอ่าอันนี้ผิดก็ขออภัยด้วยบอกผิดจริงๆเมื่อกี้นะครับทุกท่านนะ